สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง DB eFootball นะครับผม นี่วันนี้เรามาเปิดแพ็คนะครับล่า Rummenigge นะครับผม ทีมชาติเยอรมัน meta ของเกมเลยนะครับ Rummenigge แล้วก็อีกสองคนนะครับจะเป็นโลธามัตเทอุสกับโอลิเวอร์คาน นี่ดูกราฟิกนะครับนี่จักรยานอากาศเนาะ เป็น meta ของเกมไปแล้วนะครับสำหรับ Rummenigge ตั้งแต่ภาค PES เลยนะ สำหรับรุมเนี่ยแล้วก็มีมัตเทอุสนะครับเป็นกองกลางที่ถือว่าครบเครื่องนะเอาได้อีกตัวหนึ่งแล้วก็ส่วนโอลิเวอร์คานนะครับ ผมมีประตูอยู่แล้ว ถือว่าเป้าหมายผมแค่สองคนนะครับ แหมไม่เปิดไม่ได้นะครับสำหรับแพ็คนี้ meta ของเกมมาทั้งทีใครไม่เปิดนี่บอกเลยว่าพลาดแน่นอน แล้ว งบก็มีไม่จำกัดแล้วครับเหมือนเดิม โอเคครับท่านใดสนใจสมัครลงแข่งขันรายการ DB นะครับมีจัดแข่งทัวร์นาเมนต์ค่าสมัครรางวัลสูงนะครับเต็มไปด้วยนักแข่งมากฝีมือนะครับโปรลีกต่างๆแล้วก็มีอัดคลิปลง YouTube นะครับตั้งแต่รอบรองแล้วก็รอบชิงพร้อมกราฟิกสวยๆนะครับตลอดรายการรูปแบบรายการก็ที่ขึ้นไว้หน้าจอตอนนี้เลยแล้วก็ช่องทางก็ที่ขึ้นไว้หน้าจอตอนนี้เลยนะครับมาสมัครกันได้นะครับผม โอเคครับตอนนี้ผมก็มีงบอยู่ สามพันแปดร้อย ทองนะ เพิ่งไป ไปกดมา จากร้านแบงปอนะครับใครสนใจก็ไปเติมกันได้นะครับเติมถูกเติมไวคือคุณภาพแน่นอนครับ ไม่มี refund นะครับผมนี่มีสองแพ็คนะครับสำหรับ Rummenigge มันจะทำมาสองแพ็คทำไม แต่เป้าหมายเดียวนะครับก็คือคาวไฮ Rummenigge คนเดียวถ้าผมเปิดได้ก็คือหยุดเลยนะครับในงบเท่านี้ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไปต่อนะครับ นี่ เขาบอกว่าการ์ดการ์ตูนมันจะ rare เนาะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมไม่รู้จะเปิดอันไหนดีแล้วไปอ่านคอมเมนต์อ่ะเขาบอกว่าการ์ตูนมันจะ rare แล้วก็ถ้าแพ็คเขียวมันจะเข้าธีมมากกว่า เข้าเป็นการ์ด epic อ่ะ แต่ว่าถ้าผมเลือกเนาะผมเลือกเป็น epic แล้วกันเพราะว่าผมไม่ชอบการ์ตูน เออเราไม่ใช่เด็กเนาะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะ โอเคครับ พร้อมลุย เก้าร้อยแรกจะมาหรือไม่ข้าวไม่ Rummenigge เอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนเผื่อสับขาหลอก ข้างในสีเขียวนะ มาแล้วครับมีเลเซอร์เสื้อขาวๆ เฮ้ย ใช่หรือไม่วะใครวะ เบอร์แปด เอ้ยไม่ใช่โอ้ย เบอร์แปดนึกว่าลุงลุมนะ เป็นรุ่นน้องในทีม รุ่นน้องสามสิบยี่สิบปี โอเคครับไม่เป็นไร นี่เป็นสูตรนะสลับไปเปิด โอเคครับ เจอสูตรหน่อย สูตร สาม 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 แล้วก็ลิ้นลิ้นซิ่งของจานเอ็ม อันนี้ผมไม่มีอะไรว่าเขาเรียกกล้องนะ แต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยผมใช้ลิ้นนะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวว่าจะหางบมาซื้อกล้องสักหน่อยแล้ว ไว้ stream เกมบ้าง แล้วก็ไว้เปิดแพ็คอะไรพวกนี้แหละ เดี๋ยวรอกันหน่อยนะ ผมจัดแน่นอน โอเคครับ เก้าร้อยที่สอง จะมาหรือไม่ cancel สามครั้งด้วยนะ โอเค Rummenigge let's go ต้อนรับ Rummenigge เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ใช่สีลุ้งว่ะ เป็นสีม่วง โอ้ย เกือบไป ยังอยู่ ยังไม่มานะครับ นี่โควาซิช โอเคครับ ไปกันต่อ เหลืออีก สองพันทองนะ ได้ เก้าร้อย อีกสองครั้ง แล้วก็ร้อยหนึ่งอีก สองครั้ง อย่างละร้อย ถ้าไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็มีงบ แล้วก็ไปเติมมาใหม่ ไม่เป็นไรหรอก ไปครับ ร้อยหนึ่งก่อน หยอดไป let's go ร้อยแตกหรือเปล่า ไม่เป็นไร ข้ามไป ข้ามไป เฮ้ย กลัวจะก้นบ่ออีกเนี่ย นี่เขาเรียกว่ามาล่อ มาล่อเผื่อร้อยตอง ร้อยทองออก ร้อยตองเฉย นี่ผมเป็นคนใต้นะ พูดผิดพูดถูก พูดทองแดงก็ต้องขออภัยด้วยนะ คือผมเป็นคนใต้แล้วพอพูดกลางแล้วแบบมันชอบทองแดงนะ พยายามจะเกรงปากตัวเองนะ โอเคครับ ไปกันต่อ เก้าร้อยที่ ที่เท่าไหร่วะ ที่ ที่สามปะ ไปครับ กดแช่ สามวิ ปล่อย ไป เล่นกูหนักทุกแพ็คเลยพี่โค อะไรครับเนี่ย ผมว่ามีก้นอะมีลึกอะทรงนี้ ใครวะ คายฮาเวตนะครับ พี่ไก่ฮาเวต อุ้ย ฟีเจอร์สามตัว โอ้โห ฟีเจอร์สามตัวนี้แลกเป็นลุมตัวเดียวได้ปะ เออ ไม่อยากจะลึกเลยนะ โอ้โห ยังอยู่ครบครับ ผ่านไปกี่ตัววะ ยี่สิบเอ็ด เอ้ย สามสิบเอ็ดตัว โอเคครับ แคนเซิลไป หลอกล่อนะ อันนี้มันไม่ใช่สูตรอะไรนะ เขาเรียกว่าความสบายใจของเราเอง ความเชื่อส่วนบุคคล เอาแล้วครับ Rummenigge ร้อยสุดท้าย โอ้ย เฮ้ย แต่ข้างในมันสีเขียวด้วย แหม แต่มัน ถ้ามันจะสับขาหลอกอ่ะ มันต้องขึ้นสีทองใช่ปะ มันจะขึ้นสีทองแบบเป็นแถบสนามนิดนึงอ่ะ ผมเคยได้เนาะ ใครว่าเบอร์เก้า เฮ้ย โอเคครับไม่เป็นไร เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม
A few moments later.
โอเคครับไปกันต่ออีก สามพันแปดร้อย ทอง ดูนะเวลาเราเติมแบบเยอะๆเนี่ยหมายว่ามีสักหมื่นทองอย่างเงี้ยมันจะออกไวแล้วทำให้เราเปลืองเงิน สำหรับผมนะแต่พอเติมทีละ สามพันแปดร้อย สองพัน กว่าไม่ไม่ออก ไปครับ เก้าร้อย ดูดิ ลึก ลึกแล้วพี่โค ไม่รู้นะสำหรับผมนะผมว่ามันแบบแบบนี้ตลอดเลยพอมีเยอะแม่งออกไว พอมีน้อยไม่ออกเลย เฮ้ย โอเคครับเหลืออีก สองพันแปดร้อย ขอตัวเดียวเหอะ Rummenigge สักตัวเนี่ย เก้าสิบแปดละเหลือเก้าสิบแปดละ เดี๋ยวขอสลับอันนี้นิดนึงเอาตัวไปอยู่ข้างล่างบ้างไปครับ เก้าร้อย ที่เท่าไหร่วะที่หกมะ ที่ห้าหรือที่หกนี่แหละจำไม่ได้ ไปกันต่อ Rummenigge ยินดีต้อนรับสู่ ดี บี โอ้โห ออกยากจังวะ อย่าว่าแต่ลุมเลยมันยังไม่ออกสักตัวเลยตอนนี้ ดูดิ ใครใครมีแบบเปิดร้อยเดียวออกเก้าร้อยออกมีปะ แบบว่าออกไวๆอ่ะ ใครมีก็ใครเคยใครเคยเปิดได้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะ แล้วก็ใครแบบลึกลึกบ่อยๆก็เม้นต์กันมาได้นะครับผมคอมเมนต์แบบแสดงความคิดเห็นแบบสนุกสนุกกันมาได้เนาะ โอเคครับไปกันต่องบไม่จำกัดแห้งพอกูไม่งบไม่จำกัดเนี่ยเอากูจะลึกเลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อันนี้หยอดไปก่อนนะขอเคลียร์เศษให้มันเหลือเก้าร้อยสองครั้งก่อน นี่ดูสูตรไว้นะ สูตรนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย บอกเลย สูตรนี้คือสลับไปเปิดแพ็คอื่นนะไปเปิดการ์ตูนแล้วก็ สับขาหลอกมาเปิดแพ็คนี้แพ็คที่เราจะเอา นี่กด reset ไป ไปครับเก้าร้อยที่หก น่าจะหกแหละ Rummenigge ยินดีต้อนรับสู่รุม สูตรนะครับอันนี้คือสูตรเดี๋ยวมาสับขาหลอกข้างใน รอดูรอดู ไงล่ะ เหี้ยเงียบกิ๊บขาวจั๊วะ เฮ้ย ลึก ลึกเฉย อะไรครับเนี่ยมันจะลึกทุกแพ็คไม่ได้นะเว้ย มันหลายบาทนะเว้ยพี่โคแม่งหิวเงินจัดดูดิแพ็คมาต่อเนื่องใครบ้างว่ามากันแบบรัวๆเลยนะ หาเงินเที่ยวปีใหม่ พี่โค ช่วงนี้ขัดสนนะ <laughs> ต้องหาเงินเที่ยวเที่ยวปีใหม่หน่อยเอามารัวๆเลย เอ็ม เอส เอ็น Rummenigge คานาวาโล ชไมเคิลตอนนั้นโอ้โห ตั้งแต่รีภาคมา มาเป็น สองพันยี่สิบสี่ เอ้ย สองพันยี่สิบห้า มารัวๆ โอเคครับ ไปกันต่อ สี่สิบเจ็ดทับร้อยห้าสิบ เก้าร้อยที่หกหรือ หกไหม ไปครับ แคนเซิลไป ลูกนี้ เอ้ย ไม่ใช่ลูกนี้ <laughs> นึกว่าภาคคลิป Rummenigge ขอเหอะ เอาค้าง ค้างอย่างนี้มาแล้วแหละ ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วเว้ย ขอเบอร์แปด เบอร์แปด เสื้อขาวๆ ถ้ามาพอเลย เอาแล้วครับเสื้อขาว แต่จะเป็นเบอร์อะไร เข้ามาใกล้ๆ โอ้ย มัตเทอุสนะครับ เองยังไม่มาอีก นี่ถ้าเป็น Rummenigge มาคนแรกเนี่ย พอได้เลยนะ เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นเป้าหมายอันดับสองของผมนะครับ ได้มาก็โอเคอยู่ ยังเหลือรูมอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวล็อกไว้ก่อน อย่า เดี๋ยวเผลอไปกดขายอีก ใครไม่รู้ก็อย่าลืมล็อกนะครับผม ถ้าเราไป บางทีถ้าเราขายเนี่ยมันหายนะครับ ใครไม่รู้นะ บอกสำหรับคนที่ไม่รู้ โอเคครับ งบหมด เดี๋ยวรอสักครู่ เฮ้ย
A few moments later.
โอเคครับ อีก สามพันสองร้อย ทอง <laughs> ยังไม่ออกเลย Rummenigge อย่าก้นบ่อยเถอะ สามพันสองร้อย ทองนี้ได้กี่ครั้งวะ สามหรือสี่ครั้งว่า เก้าร้อย เก้าหนึ่งเก้าก็เก้าสามยี่สิบเจ็ด ได้สามครั้งเนาะ เอา เอาข้างในทองทอง เฮ้ย แม่งเปิดแบบไม่ได้ตั้งใจได้นี่ เปิดแบบเปิดเปิดไปงั้นแหละ แต่ออกเฉย เอาเสื้อขาวๆครับจบเลย มาแล้วครับคาวไฮ Rummenigge เฮ้ย พอดูดิ เห็นไหม พอไปเติมมาเยอะ เอามาอีกเยอะแม่งมาเลย นี่ขาวไฮ Rummenigge นะครับ ลุงรุมกองหน้าอันดับหนึ่งของเกม เป็นเมตานะครับคนนี้ ไม่ว่าจะภาคไหนนะครับ ขาวไฮ Rummenigge ฮู้ สักที ทองเหลืออีก สองพันสามร้อย ทอง ไว้แพ็คหน้าแล้วกัน ไม่เอาแล้วโอลิเวอร์คาน เพราะว่าผมมีตัวอื่นที่ดีกว่าอยู่แล้วนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็อัพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมอัพ auto ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวยังไม่ลองเล่นเลย มาจัดลงทีมกันสักหน่อย ตั้งเป็น anchoring หน่อย อันนี้แล้วแต่เทคนิคคนนะครับ Rummenigge คู่เอโต้ โอ้โหย โนหนึ่งทั้งคู่นะผมให้ บางคนบอกว่า Rummenigge โนหนึ่ง ผมว่าเอโต้ผมว่าผมก็ชอบมากๆนะสำหรับผม โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง DB eFootball เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็ใครเปิดได้ใครกันบ้าง แล้วก็หมดไปเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แสดงความคิดเห็นกันได้เด้อ แล้วใครที่สนใจสมัครลงแข่งขันรายการ DB นะครับก็มาสมัครกันได้นะครับผมช่องทางที่ติดต่อก็ขึ้นไว้หน้าจอตอนนี้เลย มาสมัครกันได้นะครับผม วันนี้ DB ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Let's go.